สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับวันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับเหรียญ คุณพ่อบ้านแหลมกับ ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมก็จะเป็นรุ่นจำปีดีตลอดกาลนะครับผมก็เป็นรุ่นที่เพิ่งออกมานะครับผมก็จะสร้างโดยวัดจุฬามณีนะครับผมจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับผมก็สำหรับเนื้อนี้นะครับเป็นเนื้อผงจูซาแดงนะครับผม ที่จะมาให้รับชมกันนะครับอันนี้เป็นลักษณะกล่องนะครับกล่องเดิมมาจากวัดก็คือมีโลโก้วัดแบบนี้นะครับก็ไม่มีซีลถุงมานะครับผมก็เป็นกล่องมาแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับการจัดสร้างเนื้อนี้นะครับก็มีการจัดสร้างทั้งหมด 20,000 เหรียญนะครับผมเนื้อผงจูซาแดงนะครับ 20,000 เหรียญ นะครับ นี่นะครับถ้าเราดูกันใกล้ๆนะครับก็จะมี ความสวยงามนะครับของผิวเหรียญเลยนะครับผมนี่นะครับ ความสวยงาม นี่นะครับ ผ้ากำมะหยี่นะครับก็จะเป็นสีครีมอ่อนๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังเหรียญกันนะครับ นี่นะครับด้านหลังเหรียญ ค่อยๆดันออกมานิดนึงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ด้านหน้าเหรียญนะครับก็จะเป็น เหรียญหูตันแบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็มีลายกระหนกนะครับแล้วก็จะเป็น องค์นะครับ องค์คุณพ่อบ้านแหลมนะครับแล้วก็จะมีอักขระยันต์อยู่ด้านข้างนะครับณมะระอะนะครับพระอรหันต์ไม่ตายนะครับณเทวะอะด้านขวานะครับก็แปลว่าพระอรหันต์ไม่ใช่เทวดานะครับก็เป็นอักขระยันต์นะครับที่ประทับอยู่บนพระหัตถ์สองข้างนะครับขององค์พ่อบ้านแหลมองค์จริงนะครับผมก็จะเป็นอักขระยันต์ที่สมัยก่อนนะครับนำไปทำน้ำมนต์นะครับเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะครับผม ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็น ชื่อรุ่นนะครับผมชื่อรุ่นนะครับลาภผลพูนทวีนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น คุณพ่อบ้านแหลมนะครับ นี่นะครับ ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นคำว่าดีตลอดกาลนะครับผม นี่นะครับ ก็ถึงจะเป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกพระผงนะครับซึ่งเป็นคนละบล็อกกับที่ปั๊มเหรียญที่เป็นโลหะนะครับ นี่นะครับเป็นคนละบล็อกกันนะครับแต่ก็มีความสวยงามนะครับไม่แพ้กันนะครับมีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับของ เหรียญนะครับผม ความหนาของเหรียญนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณราวๆประมาณ5มิลนะครับผม ความหนาของเหรียญนะครับก็อยู่ที่ประมาณราวๆ5มิลนะครับผมนี่นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ประทับอยู่ตรงกลางนะครับ ผมส่วน ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น ยันพุทธซ้อนนะครับ ด้านขวามือก็เป็นยันพุทธซ้อนนะครับสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็อักขระยันทางด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นอินรักษานะครับ ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นพรหมรักษานะครับ นี่นะครับสองฝั่ง แล้วตรงด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ผมก็เป็น นะครับที่ระลึกคณะสงฆ์นะครับ ผม ล่างก็เป็นวัดจุฬามณีนะครับ ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็น จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับ ผมนี่นะครับ ก็ลักษณะเหรียญนะครับ ก็ทำออกมาได้สวยงามนะครับ เหรียญก็คือมีความสมมาตรกันนะครับ ทั้งซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญก็จะดูสมมาตรกันนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ก็จะมี ความหนาของขอบนะครับ ที่เท่ากันนะครับ ทั้งแนวของเหรียญเลยนะครับ ผม ก็เป็น เหรียญที่ทำออกมาได้สวยงามนะครับ ถึงแม้จะเป็นบล็อกนะครับ ที่เป็นพระผงนะครับ แต่ว่าทำออกมาได้สวยงาม ที่เหรียญนั้นมีความหนานะครับ ผมก็เพื่อให้มีความแข็งแรงนั่นเองนะครับ ผม เพราะว่าถ้าเหรียญบางมากนะครับ อาจจะ บิ่นหรือว่าแตกหักได้ง่ายนะครับ ผมนี่นะครับ ก็เป็น ความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ของพระผงนะครับ ที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ทำการจัดสร้างนะครับ ผมก็รายละเอียดนะครับ มีความชัดเจนสวยงามนะครับสำหรับเนื้อผงจูซาแดงนี้นะครับ ผมก็เป็นการรวมนะครับ ผงจูซานะครับ ผมแล้วก็ มวลสารนะครับ ที่เป็นสีแดงนะครับ มารวมกัน แล้วก็มีมวลสารอื่นๆนะครับ ที่เราเห็นเป็นสีขาวๆนะครับปะปนมานะครับ ก็จะเป็นมวลสารอื่นๆ ที่มีส่วนผสมด้วยนะครับ ผมนี่นะครับ ก็จะเป็นความสวยงามนะครับสำหรับใครที่ชอบพระผงนะครับ สีแดงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น แนะนำนะครับ เป็นรุ่นนะครับ พระผงจูซาแดงนี่เองนะครับ ผมก็จะสร้างทั้งหมดนะครับ20,000 เหรียญนะครับ ผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นจำปีดีตลอดกาลนะครับ ผมนี่นะครับ ก็มีความ สวยงามแล้วก็โดดเด่นนะครับ ผม ถ้าเลี่ยมนะครับ ผมก็ เลี่ยมทองคำนะครับ หรือว่าเลี่ยมกันน้ำนะครับ ก็ เลือกกรอบที่สีตัดกับองค์เหรียญนะครับ ก็จะทำให้เหรียญนั้นดูเด่นขึ้นมานะครับ ผม ถ้าเลี่ยมทองก็ยิ่งดูเด่น เพราะว่ากรอบสีทองนะครับ ก็ ตัดกับ สีของเหรียญนะครับ ผมนี่นะครับ สวยงามนะครับ ผม ก็สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็บูชานะครับ ที่วัดราคาจอง ก็อยู่ที่100 บาทนะครับณตอนจองนะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับก็ ราคาก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับผมก็ หลายๆท่านก็ สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับอาจจะเช่าบูชาในกลุ่มก็ได้นะครับผมก็ราคาก็ยังไม่ค่อยแรงนะครับผมก็ ลองเช่าหาบูชากันครับ ถือได้ว่ายังพระเพิ่งออกใหม่นะครับก็ยังมีนะครับให้เช่าบูชาได้ง่ายอยู่นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ